Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวโซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย เจอมรสุมรุมซัดกระหน่ำ หากชาวไร่ยังถูกเอาเปรียบ อุตสาหกรรมนี้เจอทางตันแน่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พูดถึงอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของประเทศไทยหลายปีก่อน อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลอยู่ในกลุ่มสินค้าและพืชเกษตรที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอ้อยที่มีระบบแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลที่ชัดเจน และเป็นพืชเกษตรที่มีราคาดีมากอย่างต่อเนื่อง เป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรนับแสนครัวเรือน ที่กระจายอยู่ตามภาคต่างๆทั่วประเทศแห่ปลูกอ้อยกันจำนวนมาก ขณะที่ราคาน้ำตาลในตลาดโลกก็มีแรงหนุนที่ดีจากการบริโภคของโลกที่สูงขึ้น โดยไทยยืนอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบ เพราะเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลเบอร์สองของโลกนั่นเอง ซึ่งรองจากประเทศบราซิล ซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่และทำอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลรายใหญ่ของโลกคือบราซิลนะครับสำหรับประเทศไทยก็อยู่ในเบอร์สองของโลก แต่สถานการณ์วันนี้อาจกำลังไปสู่โหมดตรงกันคว่ำเนื่องจากวิกฤตภัยแล้งของโลก และข้อกังวลใหญ่จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้สถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเปลี่ยนไปล่าสุด นายอภิชาติรักษณสิริศักดิ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยหรืออนท กล่าวถึงความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตามองให้ดีนับจากนี้ไป คือปัจจัยที่รุมเร้าซัดกระหน่ำอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลในช่วงขณะนี้ นายอภิชาติมองว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยยังต้องรับศึกหนักจากปัจจัยเสี่ยงด้านต่างๆ ที่ยังรุมเร้าต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศที่อาจไม่เอื้อต่อการปลูกอ้อยอีกแล้ว ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้การบริโภคน้ำตาลของโลกชะลอตัวลง อีกทั้งการสูญเสียตลาดส่งออกน้ำตาลของไทยครั้งรุนแรงที่สุด ขณะที่ราคาน้ำตาลในตลาดโลกยังผันผวนในช่วงขณะนี้ และอีกอย่างหากชาวไร่อ้อยยังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่แบบนี้ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลในประเทศไทยก็คงเจอทางตันอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย และถ้าโฟกัสให้ดีตัวแปรสำคัญต่ออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลจะพบว่า หนึ่ง กำลังซื้อทั้งหมดในโลกลดลงภาวะปกติควรจะเป็นจะเติบโตเฉลี่ยร้อยละหนึ่งต่อปี สอง การผลิตน้ำตาลจากประเทศบราซิล เข้าสู่ตลาดโลกมากขึ้นปริมาณ เก้าถึงสิบ ล้านตันน้ำตาลในปีการผลิตปัจจุบันจากราคาน้ำมันที่ลดลงส่งผลให้โรงงานน้ำตาลในบราซิลทำการผลิตน้ำตาลมากขึ้นเพราะขายได้ราคามากกว่าน้ำอ้อยที่ไปผลิตเป็นเอทานอลนั่นเองนะครับ และอีกอย่างก็น่าจับตาก็คืออินเดียที่ส่งออกน้ำตาลทราย เพิ่มขึ้นอีกในระยะนี้ด้วยนะครับสำหรับปัจจัยที่รุมเร้าในช่วงนี้นะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็จะพบว่าเกษตรกรที่ปลูกอ้อยในประเทศมีการปรับตัวในการผลิตมากขึ้นเช่นปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นที่ได้ราคาดีกว่าหรือมีการปรับปรุงต้นทุนการผลิตอ้อยให้ดีขึ้นในขณะที่โรงงานน้ำตาลจะมีการทำงานที่ใกล้ชิดกับเกษตรกรมากขึ้นในการวางแผนการปลูกและการผลิต แต่หากมอง ในอีกแง่ก็ยังมีโรงงานน้ำตาลที่หัวใสนะครับที่ ชาวไร่อ้อยเดือดร้อนอยู่แล้วรอเงินตามจาก ทางภาครัฐ ประกาศนะครับจากโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำตาลก็ ทยอยจ่ายให้ก่อนนะครับสำรองจ่ายแต่คิดดอกเบี้ยกับชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับหากชาวไร่อ้อยยังถูกเอาเปรียบอยู่อย่างนี้นะครับ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยก็จะถึงทางตันอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย นะครับสำหรับคลิปนี้ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน หากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามอย่างต่อเนื่องกับเงินตามจะตามมาให้ท่านได้รับรู้ อย่างเป็นระยะนะครับจะอัปเดตสถานการณ์ในช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ